เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Solo Leveling ARISE กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ในวันนี้นะฮะเราจะมาจัดอันดับ tier list skill ตัวละครของซองจินอูนะครับว่า skill แต่ละรูปแบบเนี่ยเอามา combo ในรูปแบบไหนให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด และรีด damage ยังไงให้รุนแรง และบาง skill นะครับสามารถรีด damage ได้เป็นล้านและที่สำคัญยังสามารถ combo กับการรีด damage เคลียร์บอสที่เป็นบอสจำกัดเวลาได้อีกด้วย จะมี skill อะไรกันบ้างที่ติดใน tier list นี้ ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup โอเคครับเพื่อนๆก่อนที่เราจะไปแนะนำในส่วนของ tier list skill ของตัวละครซองจินอูนะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่า skill ของตัวละครซองจินอูนะครับมีทั้งหมด 10 skill แล้วก็ skill ที่ 11 นะครับได้เพิ่มมาพร้อมกับอาชีพใหม่ก็คือในส่วนของชิงบัลลังก์จักรพรรดิซึ่งแต่ละ skill นะครับมันจะมีทั้งหมด 3 ธาตุที่ติดมาด้วยนั่นคือในส่วนของธาตุแสงธาตุไฟธาตุลมธาตุน้ำธาตุมืด แต่ละธาตุครับจะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไป ซึ่งในส่วนนี้ครับการที่เพื่อนๆจะสามารถใช้ skill แต่ละธาตุได้ครับเพื่อนๆจะต้องมี rune skill ซึ่ง rune skill ที่เพื่อนๆสามารถได้รับมานะครับก็คือในส่วนของการผสมนั่นเองสำหรับการผสมนะครับเพื่อนๆจะต้องมีเศษผงนะครับของชิ้นส่วน rune skill นะครับ100 ชิ้นนะฮะและทำการผสมมีโอกาสสำเร็จครั้งใหญ่อยู่ที่ 2%ที่จะเป็นโอกาสออกสีม่วงนั่นเอง และเวลาเพื่อนๆได้สีฟ้าหรือว่าสีม่วงซ้ำๆครับเพื่อนๆสามารถมาเลื่อนขั้นไประดับที่สูงขึ้น ซึ่งในการเลื่อนขั้นครับถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยคุณจะต้องมีทั้งหมด 3 ชิ้น โอกาสสำเร็จอยู่ที่ประมาณ 35%แต่ถ้าไม่ติดครับมันจะทำการบวก 1%ไปเรื่อยๆครับแล้วก็ mileage เนี่ยถ้าครบ 10 เมื่อไหร่ครับมันจะเป็นการการันตีให้กับเพื่อนๆนั่นเอง ซึ่งในส่วนนี้ครับมันมีโอกาสออกอันซ้ำได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนโอกาสที่เราจะสามารถเลื่อนขั้นระดับ rune skill นะครับนั่นคือในส่วนของ rune skill ที่เราได้มาแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วเราสุ่มแล้วก็อัพขั้นอ่ะอันนี้ก็จะเป็นการเลื่อนระดับขั้นนะครับมันจะเป็นการเลื่อนแต่สีฟ้าไปม่วงแล้วก็ไประดับสีทองนั่นเอง ซึ่งในส่วนของการขึ้นระดับสีทองครับเพื่อนๆจะต้องมีระดับสีม่วงซ้ำกันก่อนนั่นเองนะครับผมซึ่งโอกาสขึ้นระดับสีทองจะอยู่ที่ประมาณ 25%แล้วก็โอกาสการันตีนะครับอยู่ที่ประมาณ 15 ครั้งนะครับ rune skill ถ้าเป็นระดับสีทองเนี่ยจะได้รับในส่วนของปริมาณ damage ที่แรงขึ้นแล้วก็เลเวล skill ที่สูงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็คือวิธีการได้รับ rune skill เนาะ ส่วน rune skill แต่ละระดับครับมันจะมีในส่วนของการบวกของเลเวลนะครับ ถ้าเป็นระดับสีม่วงเนี่ยมันจะเป็นการบวก6เนาะ ถ้าเป็นระดับสีฟ้าเนี่ยมันจะเป็นการบวก3บวก4โดยประมาณ แล้วก็ถ้าเป็นระดับสีทองเนี่ยมันน่าจะบวก 10 ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเวลาเราอัพเลเวลของ skill ของเรานะครับมันจะเต็มอยู่ที่ประมาณ 16 นะครับหรือประมาณ 15 นี่แหละ แต่ในส่วนนี้ครับมันสามารถบวกเพิ่มเติมได้ในกรณีที่คุณได้ rune ที่เป็นระดับสูงขึ้นนั่นเอง เมื่อได้ rune สลับสูงขึ้นก็จะช่วยในการเพิ่มในส่วนของ damage ตัวนี้ให้แรงยิ่งขึ้น และนอกจากนี้ครับในส่วนของ skill ของซองจินอูนะครับนอกจากจะเป็น skill หลักแล้วยังมีในส่วนของ Quick Time Event นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Shadow Step นะครับพลังพิฆาตแล้วก็ในส่วนของมรณะ ซึ่งแต่ละอย่างครับมันก็จะมีเงื่อนไขในการติด Airborne บ้าง ติดดาวแล้วก็ติดหลบหลีกขั้นสูงนะครับเงื่อนไขการใช้ในของ Quick Time Event และอย่างต่อมาครับนั่นคือในส่วนของ Skill Ultimate ครับหรือว่า ulti ของเรานั่นเองซึ่งมันจะมีทั้งหมด2 ulti เนาะก็คือในส่วนของดั้งเดิมรัวดาบกับอัน ที่2นะครับก็จะเป็นเงาลึกลับโศกนาฏกรรม ซึ่งไอเงาลึกลับโศกนาฏกรรมเนี่ยจะเป็นสกิลตอนที่คุณเปลี่ยนเป็นอาชีพ นักดาบอันแรกนะครับของซงจินอูนะครับผมนี่จะเป็นนี้นะครับนี่ในหลอดนะครับคุณก็จะได้รัวดาบมา แล้วก็เปลี่ยนเป็น assassin นะครับคุณก็จะได้ในส่วนของเงาลึกลับโศกนาฏกรรมนะครับเป็น Night Lord ก็จะเป็นในส่วนของสกิลรัวดาบนะครับแล้วก็เป็น Necromancer ก็จะเป็นในส่วนของดั้งเดิมรัวดาบนั่นเองนะครับยิ่งระดับสูงขึ้นก็สกิลก็จะแตกต่างกันไปยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาจัดอันดับสกิลหน่อยละกันครับในส่วนของการจัดอันดับ tier list ในรอบนี้ผมก็ต้องบอกก่อนว่าผมจัดจากประสบการณ์ที่ผมใช้เองแล้วก็บทบาทที่ผมเอาไปใช้นะครับเพราะว่าแต่ละ rune skill เนี่ยมันยังสามารถนำมา combo กันได้เว้ยซึ่งในการ combo ที่เนี้ยนอกจากจะทำเป็นในส่วนของการรีด damage ได้แล้วนะครับยังสามารถในส่วนของ reset cooldown skill การเพิ่ม damage critical แล้วก็อัตรา critical เพิ่มเติมในส่วนนี้กันด้วยนะครับสำหรับในกรณีที่เราจะไปทำการเบรกบอสหรือว่าตีบอสนะครับสำหรับบอสที่มีค่าเกราะหรือเช่นในส่วนของพวก R อีกริดนะครับชั้น 10 เนี่ยผมสามารถจบได้ประมาณ 30 วินะครับซึ่งวิธีการจบบอส 30 วิในเลือดประมาณ 80 กว่าหลอดนะครับผมใช้ในส่วนของสกิล Multi Strike นะครับผมก็คือสกิลรัวหมัดนะครับซึ่งสกิลรัวหมัดในที่นี้ครับผมจะเลือกใช้ไปในส่วนของธาตุน้ำในช่วงเริ่มต้นเนาะแต่ตอนนี้ผมได้ในส่วนของธาตุมืดมาแล้วนะครับผมก็เลยจะใช้ในส่วนของธาตุมืดเพราะว่าในส่วนของธาตุมืดเนี่ยนอกจากที่เราจะสามารถในการเบรกเกราะระดับกลางได้แล้วนะครับก็คือขนาดใช้เนี่ยจะอยู่ในสถานะไร้เทียมทานนะครับมันจะเป็นแบบว่าไม่สามารถโดนขัดได้นะครับปกติแล้วบางสกิลอะเวลาเราใช้เนี่ยเรามีโอกาสที่จะโดนขัดได้ค่อนข้างสูงมากๆการใช้สกิลนี้ครับมันจะไม่โดนขัดเว้ยและที่สำคัญครับปริมาณ damage เพิ่มขึ้น 2% ทุกครั้งที่เข้าเป้า2ทับกันได้สูงสุดอยู่ที่ 2 ครั้งนะครับก็คือต่อยเข้าเป้าเนี่ยยังไงก็เพิ่มในส่วนของปริมาณ damage แน่นอนก็รวมๆแล้วประมาณ 4% นะครับผมแล้วก็เมื่อโจมตีเข้าเป้านะครับจะ reset cooldown skill ในส่วนของเขี้ยวดาบนะครับสกิลเขี้ยวดาบเราก็ไปดูนะครับว่าสกิลเขี้ยวดาบคือสกิลไหนนะฮะนี่นะฮะก็จะเป็นสกิลนี้นะครับเขี้ยวดาบนะครับมันจะทำให้สกิลนี้ reset cooldown skill ไว้ก็คือสามารถใช้สกิลนี้ต่อเนื่องได้ 2 ครั้งติดต่อกันนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของสกิลเขี้ยวดาบเนี่ยก็จะมีให้เราเลือกธาตุไม่ว่าจะเป็นในส่วนของธาตุไฟธาตุแสงธาตุธรรมดาครับก็คือเพิ่มปริมาณแก่เป้าหมายที่ติดสถานะเบรกนะครับสกิลเนี้ยจะทำให้เวลาเราโจมตีตัวที่เกราะแตกเนี่ยแรงขึ้นอีก 70% นั่นเองนะครับผมแล้วก็เมื่อโจมตีเป้าหมายที่ติดสถานะ down นะครับปริมาณ damage ก็จะเพิ่มขึ้น 30% ในส่วนตัวแล้วผมจะใช้ในส่วนสกิลเนี้ยในการเบรกเพราะว่า cooldown skill มันจะอยู่ที่ประมาณ 10 วินาทีมันค่อนข้างน้อยเนาะส่วนอีกสกิลหนึ่งที่ผมจะเอามา combo ควบคู่กันนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Death Dance นะฮะสกิลเนี้ยจะช่วยในการเพิ่มปริมาณ damage ที่สร้างแก่บอสและ monster ชั้นหนึ่งเนี่ยเพิ่มขึ้น 45%และที่สำคัญเป็นสกิลที่มีความสามารถในการเบรกเกราะขั้นสูงครับสามารถเบรกเกราะได้ค่อนข้างแรงแล้วก็ลึกมากๆและ cooldown skill อยู่ที่ประมาณ 15 วินาที2สกิลเนี้ยมันจะ cooldown loop กันพอดีในกรณีที่เราจะ loop รีด damage นะฮะแล้วก็ในส่วนของปริมาณ damage เพิ่มอีกทั้ง 45% 2สกิลเนี้ยผมจะใช้เป็นสกิลหลักๆในการเคลียร์บอสนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าขึ้นอยู่กับธาตุละกันครับ ถ้าเป็นธาตุแสงที่บอสเจอนะครับผมก็จะใช้เป็นในส่วนของสกิลแสงตรงนี้เนาะ ซึ่งสกิลเนี้ยมันก็จะสอดคล้องกับสกิล สัมผัสผู้คุมนะครับผมทำให้สัมผัสผู้คุมเนี่ย reset cooldown เนาะก็คือสกิลนี้นะฮะแล้วก็สามารถใช้สกิลนี้ได้ต่อเนื่องนั่นเองนะครับในส่วนของการเบรกผมก็จะแนะนำ2สกิลนี้เป็นหลักนะครับเป็นอะไรต้นๆที่ช่วยในการเบรกเกราะได้ค่อนข้างดีนั่นเองนะครับส่วนต่อมาครับในส่วนของสกิลที่ไว้ในการเคลียร์มอนหมู่เยอะๆนะครับมอนระยะไกลทำระยะนะครับก็จะแนะนำในส่วนของ vertical arc vertical arc นะครับสามารถใช้ได้ทุกธาตุเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นธาตุน้ำธาตุไฟธาตุมืดแล้วก็ธาตุลม ซึ่งแต่ละธาตุเนี่ยจะมี damage ที่แตกต่างกันเนาะแล้วแต่สถานการณ์ ในกรณีที่เป็นธาตุลมเนี่ยก็จะได้ใช้ในส่วนของพวกบทประมาณ 14-15 นะครับที่เป็นบอสธาตุลมเนาะเพราะว่าปริมาณ damage แก่ monster ทั่วไปจะเพิ่มขึ้น 10%แล้วก็สามารถโจมตีได้สูงสุดอยู่ที่ 10 เป้าหมายนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นธาตุมืดเนี่ยก็จะมีในส่วนของเกราะป้องกัน 20%ด้วยแล้วก็ของพลังชีวิต 2%แล้วก็มีการโต้กลับนะครับอันนี้เอาไปโต้กลับได้ค่อนข้างดี cooldown 10 วิได้ใช้งานค่อนข้างบ่อยนะส่วนธาตุไฟครับอันนี้จะเป็นการสร้างปริมาณ damage แก่บอสและก็ monster ชั้น1ครับ 45%ก็เหมาะสำหรับการตีบอสจริงๆไอ้ส่วนสกิลเนี้ยเอาไปตีบอสในส่วนของพวก normal ก็ได้ครับหรือว่าเพื่อนๆจะเอาไปตีบอสในส่วนของ dungeon ก็ได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็สามารถใช้ได้แล้วก็ในส่วนของธาตุน้ำเนี่ยก็คือปริมาณ damage แก่เป้าหมายที่ติดสถานะเบรกแรงขึ้น 70%ก็ไว้ตีพวกเกราะแตกนะครับอันนี้ก็จะตีแรงขึ้นหลังจากที่มีการอัปเดต patch ใหม่ครับตั้งแต่บทที่ 17 18การเบรกเกราะมันค่อนข้างที่จะยากต่อให้คุณใช้เบรกเกราะขั้นสูงเนี่ยก็ทำ damage ได้ค่อนข้างเบานะฮะเราก็เลยต้องใช้พวกเบรกที่เป็นสกิลใหม่แล้วก็ใช้สกิลพวกนี้ที่มีในการเพิ่มปริมาณ damage ในการทำใส่พวกสถานะเบรกให้มันแรงขึ้นในการรีด damage จะทำให้คุณสามารถผ่านได้ง่ายขึ้นนั่นเองสกิลนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับได้ใช้งานค่อนข้างบ่อยมากๆครับส่วนสกิลที่เพื่อนๆจะใช้ในส่วนของกรณีแบบทำเวลากันหน่อยละกันก็จะเป็นในส่วนของ Charge Cut นะครับในส่วนของสกิล Charge Cut เนี่ยมันเป็นสกิลที่หลายๆคนจะใช้ในกรณีที่แบบว่าอยากทำเวลาในส่วนของพวก บันทึกแห่งกาลเวลาหรือว่า dungeon ต่างๆครับในส่วนนี้สามารถใช้งานได้สกิล Charge Cut ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเข้าไปแต่ละสกิลมันจะมีในส่วนของเป้าหมายที่ติดสถานะเบรกเนาะแล้วก็ในส่วนของพวกปริมาณ damage critical เพิ่มขึ้น 20% ในกรณีที่คุณอยากได้ในส่วนของ damage critical แรงขึ้นแต่ละสกิลจะมีบทบาทที่แตกต่างกันไปนะครับส่วนใครที่อยากได้ในส่วนของการทำเวลาในการตีบอสให้ไวๆนะครับผมจะแนะนำในส่วนของสกิลรัวดาบเนาะสกิลรัวดาบครับผมจะแนะนำเป็นในส่วนของ rune ที่2เนาะสกิลเนี้ยมันจะเป็นการทำ damage ใส่ศัตรูนะก็เมื่อโจมตีเข้าเป้าครับจะ reset cooldown สกิลอยู่ที่ประมาณ30วินาทีก็คือทำให้เราสามารถใช้สกิลเนี้ยต่อเนื่องได้2ครั้งติดแล้วก็จะรออีกประมาณ30วิเพื่อที่จะสามารถใช้ได้อีก2ครั้งติดเนาะสำหรับสกิลนี้ครับมันจะคิดทั้งหมด2สถานะหลักๆก็คือในส่วนของพลังโจมตีทั้งหมดบวกกับพลังชีวิตสูงสุดของเราซึ่งในส่วนนี้ครับเป็นสกิลหากินของผมมากๆเพราะว่าผมจะใช้ในการรีด damage ใส่กับพวกบอสด้วยทุกคนแล้วก็ทำ damage ไวๆนะครับเพราะว่ามันจะทำ damage ได้ประมาณ1.2 ล้านถึง1.3 ล้านเลยก็ว่าได้บางทีถ้าเราใช้ buff ดีๆรวม buff ด้วยรวมๆแล้วนะครับเกือบ2ล้านกว่าๆนะคือตีบอสได้แบบโคตรไวมากๆสกิลนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสกิลที่ผมแนะนำนะถ้าใครมีได้เนาะส่วนถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นสกิลนี้ก็ได้ครับอันนี้ก็จะเป็นสกิลกดค้างเนาะก็จะเป็นการโจมตีโดยไม่สนป้องกันสำหรับบอล ที่มีเกราะนะครับเราก็สามารถโจมตีได้โดยตีข้ามเกราะฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับอันนี้กดค้างก็จะแรงมากๆส่วนธาตุน้ำแข็งนะครับก็จะทำให้ศัตรูติดสถานะแช่แข็งอันนี้ค่อนข้างดีสามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับผมแต่ละสกิลเนี่ยคือเอาไป combo ได้หลากหลายมากๆครับแล้วก็ในส่วนของสกิลใหม่กันหน่อยละกันครับสกิลลำดับที่ 11 นะครับไอ้นี่สกิลเนี้ยเป็นในส่วนของ Armor Break ก็คือเป็นสกิลในใช้ในการเบรกเกราะโดยเฉพาะเพราะว่าเป็นสกิลใหม่แล้ว monster ตัวใหม่ๆเนี่ยเกราะมันค่อนข้างหนาแต่ส่วนใหญ่สกิลที่เขาแนะนำอ่ะเขาจะไม่ใช้ในส่วนของธาตุไฟเท่าไหร่นะครับเขาจะใช้ในส่วนของธาตุลมนะครับนี่แรงนะครับธาตุน้ำเบรกเกราะแล้วก็ยังสามารถแช่แข็งได้แล้วก็ธาตุแสงนะครับเขาจะนิยมใช้แบบนี้เป็นหลักนะครับส่วนธาตุไฟเนี่ยมันจะเป็นการชาร์จซึ่งมันจะเสียจังหวะค่อนข้างที่จะนานและที่สำคัญสกิลนี้สามารถโดนขัดจังหวะได้นะครับผมถ้าใช้ธาตุไฟก็โดนขัดแน่นอนนะบอสมันค่อนข้างที่จะนัวมากๆแต่ถ้าใช้พวกธาตุแสงธาตุอื่นเนี่ยมันจะอยู่ในสถานะไร้เทียมทานก็คือจะไม่โดนสถานะนั่นเองหรือว่าไม่โดนขัดสกิลนะฮะก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะเอาไปใช้ในรูปแบบไหนนะครับสำหรับลำดับที่ผมจะให้นะครับในส่วนของพวก tier สูงๆนะครับ tier S นะครับผมจะให้ในส่วนของ Particle Strike นะครับรัวดาบ Death Dance แล้วก็สัมผัสผู้คุมนะครับอันนี้ tier สูงๆเนาะแล้วก็ส่วนแล้วแต่สถานการณ์ก็จะมีในส่วนของจี้จุดอ่อน Charge Cut เขี้ยวดาบ Death Fist แล้วก็ Double Slash นะครับอันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์แต่ที่เหลือก็จะเป็นที่ได้ใช้งานค่อนข้างบ่อยมากๆเลยนะครับผมโอเคครับก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการจัดลำดับสกิลตัวละครซองจินอูที่น่าใช้และทำ damage ได้ค่อนข้างแรงซึ่งในส่วนนี้ครับเพื่อนๆสามารถนำไปบิวใช้สำหรับตัวละครหลักของเพื่อนได้เหมือนกันนะลองไปปรับใช้แล้วก็ลองไปฝึกใช้กันดูแล้วก็ใครที่อยากจะบิวสกิลเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่าแต่ละสกิลของตัวละครซองจินอูเนี่ยมันสามารถ combo สกิลกันได้ทั้งหมดเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันไว้ด้วยแล้วเราไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ